ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม World War Z กับ part ที่ สิบ กันแล้วนะครับ ครับผมคุณผู้ชมวันนี้จะเป็น chapter ที่ สาม แล้วนะ ของเมือง moscow นะครับ เราก็จะมาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วเลยนะ ก็เลือกตัวละครไว้แล้วเรียบร้อย โอเคครับ ก็ไปลุยพร้อมๆกันเลย
Careful, Doctor Petrova. Stay behind us.
มาครับคุณผู้ ชม ก็ยังหนาวเหมือนเดิม
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
นะเมือง moscow
Those pigs hit this place right under our noses.
เหมือนว่าจะกลับมาที่รถไฟอีกแล้วนะ เพราะว่า part แรกๆเนี่ยเรายังอยู่ที่รถไฟนะ แต่ว่าเป็นเมืองนิวยอร์กนะครับ เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมากับปืน ยู ซี ไอ นะ ลายหมีแพนด้าน่ารักคิคุ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวละครนะ โอเค หัวหน้าทหารคนเดิมนะเขาก็ยังมากับเราด้วยนะครับ แต่ว่าหัวเขาแตกนะ เขาไม่ยอมไปล้างหน้านะ ผมงงมาก โอเค ก็ไปลุยพร้อมๆกันเลย โห แล้วก็ตรงนี้นะ มีคนโดนหิมะนะครับ แข็งตายนะเนี่ยนะ แต่ผมว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนหรอก อาจจะเป็นซอมบี้ละมั้ง ปะ เขาบอกให้เราไปที่ทางเข้าบังเกอร์นะครับ
The door should be on the left.
ประตูทางเข้าอยู่ทาง ซ้าย
We don't know what we're up against here.
ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรรออยู่มั่งนะ
We are not alone.
ถ้าเจอไวรัสกับ ซี โฟร์ นี่จะดีมากเลยนะ แต่แรกนอนเหรอครับ เนียนนะ เนียน ตัวนี้ ตัวนี้ก็เนียนนี่ไง มันขึ้นสีแดงๆนะ อันนี้เป็นปืนยิงลูกระเบิดนะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูของ
Soviet era security console.
ก่อน นี่ไงมันมีของ
Typical.
รอผมแป๊บ เครื่องยิงลูกระเบิด เอาแล้วกัน
Bingo!
พวกนี้เหมือนจะตายแล้วนะ ตัวนี้ยังครับ ตัวนี้ก็ยัง โอเค ตรงนี้ทางตันปะ ไปกันเลย ไปกันเลย เรามีคนนำทางให้นะ เป็นทหารคนนั้นแหละ ที่เราช่วยเขาไว้เมื่อ part แรก
How many civil servants did
part แรกของเมือง moscow นะ
I don't know.
ขนาดใต้ดินแบบนี้ก็ยังมีซอมบี้นะคุณผู้ชม
Would have been helpful to know what we're up against.
มา เราจะไปแบบเงียบๆก่อน เดี๋ยวไว้มันตื่นแล้วค่อยนั่น ตรงนี้มีปืนสตันเติมครับ ลูกซองยิงผี
Bit rusty, but it'll do.
แบบลูกประคำ แล้วก็ประตูที่ต้องใช้ ซี โฟร์ นะ เราไม่มี โอเคไป
Follow the tracks. There is a parallel tunnel.
ตามทางไปเลย
A secret rail network.
โอเคครับ
How deep does this place go?
ก็เป็นรถไฟ ใต้ดินนะนะทางนี้
We are not even close.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้ยินเสียงเต็มๆ เสียงอะไรอ่ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไร สักอย่างนะ เหมือนเสียงพลังงาน เดี๋ยวปะ รีบไปดีกว่า อยู่ในนี้นานๆ เหมือนจะหลอนนะเนี่ย มืดๆ ตายให้หมด โอเคครับ เหมือนจะเป็นสถานีอะไรใต้ดินนะนะ นี่อะไรอะปืนก๊อกไม่เอาละกัน
Who's in here?
ตรงนี้อะไร ลูกซองก็ดีนะ
I'll take what I can get.
แต่ว่าไปไม่ค่อยได้ใช้เลยลูกซองเก็บ เสียง
Uncle Joseph was a busy man.
Actually built under pressure.
โอ้โห นี่ยังไม่ ตายเลยเหรอเนี่ย
As if there's a difference.
เนียนนะ เนียน เนียน
From every angle. Stay back, though.
Seems through the main bunker door should be back here.
มา อ้าว มาถึงก็ให้กันเลยเหรอ
Designed to be opened from the inside.
โอเค โอเค กันก่อนครับ
Override.
Hunter Hunter อยู่ข้างหน้า
Grid is live.
ร่วงไปซะ
High ground.
ตายยังอันนี้ ตายแล้ว ตรงนี้มีพยาบาลครับ โอเค มาถึงก็ต้องกันเลยนะ อีกสามสิบกว่าวิ เสียง Hunter อีกแล้ว
Bringing in some defenses.
ติดตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ โอเค สายไฟวางก่อนครับ
Voltage grid up and running.
รีบไปดีกว่าน่าจะยาก แล้วก็เจอประตู ซี โฟร์ อีกแล้ว แต่เราไม่เจอ ซี โฟร์ นะคุณผู้ชม ทำไมไม่มีเลย มีแต่ประตูนะ พวกนี้มีทางเข้าไหม ไม่มีเลยครับ อีกสิบวิต้องการแล้วอะโอเค เติมให้พร้อมแล้วกัน ให้มันมา อันนี้ลูกซอง ทำไมมันคนละลายกับเรา อ๋อ มันมีลูกซองสองแบบนะ มีแบบรัวกับไม่รัวนะครับ มาแล้ว มาเริ่มกันเลย มาทางนี้ครับ ด้านหน้า มาแล้ว โอ้โห มันปีนขึ้นมาจากไหนอ่ะ ปีนเป็นลิงกันเลยนะพวกนี้ นี่เนี่ย อุ๊ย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  มาแล้ว มาแล้ว สตาร์ทการยิง ช็อต อุ้ย เยอะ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  เยอะมาก เยอะเยอะ มาถึงก็ต้องกันเลยเหรอ ผมยังใช้สายฟันเหมือนเดิมนะติดตัว โดน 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 ทางขวามาหนึ่งล่วง มันเป็นเหมือนแลบใต้ดินหรือเปล่าตรงนี้เลยครับ อ้าว เจอ ซี โฟร์ แล้ว เพิ่งจะเจอ โอเค เจอก็ยังดี ช็อตก่อนตอนนี้เพื่อนโดน ช็อต วาง ซี โฟร์ ด้วยเลย มันมืดๆหน่อยนะ เราก็เลยหาไม่เจอนะครับ มา เพื่อจะได้ของดี อุ้ย ใครโดน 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 เพื่อนโดน โห ยิงไม่ทะลุด้วยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ บู ช็อต นี่ ช็อตแบบเป็นกลุ่ม ยิง ยิงหน้ามัน ยิงหน้ามัน ยิงหน้า ล่วง หลังเข้า ก็มาดิครับ โอเค หมดยัง ใครกรีด มีคนกรีด กรีดเหรอครับ ดูในนี้ก่อนได้อะไรมั่ง
Please be lucky.
มีฟาร์มาสนะ แล้วก็พยาบาลฮิวก่อน ต้องป้องกันอีกสิบกว่าวิเอง
Ah, that's better.
พยาบาลมา โอ้พยาบาลเยอะแฮะ ช่วยเพื่อนหน่อยดีกว่านะ
An easy fix.
เอาไป เซอร์เก้ ผมไม่รู้ผมอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะ ว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด บึ้ม โอเค เปิดแล้ว
The door's open. Come with me.
ไป เราจะต้องหานี่ด้วยนะ ตัวไวรัส
I think that's it.
นี้ตายแล้ว โอเค อันนี้ยังแน่นอนยืนอยู่ ตายแล้วตัวนี้ ตัวนี้ยัง อ้าว เจอ ซี โฟร์ อยู่วันนี้ครับ ดีมาก ตรงนี้เป็นหน้าไม้เหรอ ไม่เอา มีเลื่อย ไม่เอา เรามีเครื่องยิงลูกระเบิดด้วยนะ ลืมใช้นะเนี่ย ตามมาเพื่อน ได้ยิน hunter hunter อ๋อ ไม่ใช่ hunter เป็นตัวธรรมดานะ มีแต่แบบเป็นชุดนักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม แสดงว่าในนี้มันเป็นแบบแลบใต้ดินแน่เลยอะ โอเคไปกัน คล้ายๆ Resident Evil เลยนะ
Goddamn sentry guns?
มีแบบ แลบอยู่ ใต้ดินนะครับ ของ Umbrella อะไรอย่างนี้
Show me a laser from space.
โอ้โหคนนี้โดนลากมา
That advanced. I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here.
เขาเข้าไปทำอะไร โอเค เดี๋ยวหาของแถวนี้ก่อน
Good luck opening the hatch.
รอแป๊บนะ อ๋อ เขาเปิดให้เราครับ
Petrova, this nerve agent,
สำรวจไม่มี
a cholinesterase inhibitor.
คลายคลาย มันตื่นแล้ว นี่ครับคุณผู้ชม เป็นแบบแลบใต้ดินนะ คล้ายๆ Umbrella เลยอะ
Son of a bitch.
มา ตรงนี้อะไรอะ พยาบาล เดี๋ยวใครเลือดน้อยนะ อีวาน อีวาน คนไหน อีวาน คนนี้ ฮิวให้ก่อน
I owe you.
มากันแล้ว มันมากันแล้ว ให้มันมา โห เยอะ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  reload แป๊บ ผมว่าเอาลูกซองยิงผีมาดีกว่า ลูกซอง ลูกซองแบบ มีลูกประคำ
Meat sacks don't stand a chance.
มา ลูกประคำ ติดลูกประคำมาด้วยครับ มีของแอบไหม ตรงนี้มีปืนกลพาราไม่เอา ปืนกลเราเล่นบ่อยแล้ว เราจะมาเล่นแบบปืนอื่นบ้าง
Someone left us a surprise Sentry gun!
เฮ้ย
There are more ahead.
ฐานยิงฐานยิงโอ้ยไม่ได้ดูเลยวิ่งเข้ามา เดี๋ยวปลดก่อน
Producing pesticides.
โอ้ย ตกใจหมด มีไวรัสไหม ไม่มีอ่ะ ขอไวรัสหน่อย มีบาเลตครับตรงนี้ ฐานยิงอยู่ไหน อุ้ย อยู่ด้านหน้าเราเลย โอเค อ้อมไป
There's a button for a lift
เอาเพื่อนเป็นตัวล่อ
catwalk. You need to get on it.
โอเค ตายยังตัวนี้ ตายแล้วครับ ตัวนี้ยัง
Give me a sec!
มา ต้องเรียกลิฟต์ ครับ
Call the lift! Fingers crossed this creaky old shit works.
เรียกแล้วหาของ ต่อ นี้มีอะไรเปล่า มีพยาบาลอีกแล้ว เล่นคนเดียวนี่พยาบาลมันเยอะดีนะ เพราะว่าบอทมันไม่เก็บกัน มันมากันแล้ว ไอ้มันมา โอเค ล่วง
I hear the lift!
ใครกรีด อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวพิษ ตัวพิษมา ตัวพิษ ตัวพิษมา โอ้ยลิฟต์ยังไม่มา เอาเครื่องยิงลูกระเบิดไป เอาไป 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 ไปอุ้ยเยอะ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 คุณผู้ชม เยอะมาก เยอะเยอะไอตัวกรีดมันกรีดอยู่ข้างบนน่ะ ยิงไงอ่ะ อ๋อนี่เอง นึกว่าอยู่ไกล โอเคล่วง ไปเร็วลิฟต์เปิดแล้วเพื่อน รอช้าไม่ได้ โอ้โห ฐานยิงทำไงอ่ะ ผมจะวิ่งไงไปถึง โอเค วิ่งทางนี้ก่อน อื้อหือตื่นกันแล้ว ตื่นกันแล้ว แบบนักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ นี่ไง น่าสงสาร หรือว่าไอ้พวกนี้มันอาจจะเป็นคนสร้างไวรัสก็ได้นะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องสงสารมันหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ ไปปิดก่อน ฐานยิง เฮ้ย บูมา แป๊บนึง ช็อตก่อน โอเคเพื่อน ลุมมันตามสบาย อุ้ยตรงนี้ ซี โฟร์ เอาก่อนเลยครับ วางก่อน ขอของดีๆหน่อย ผมว่าเราควรจะฮิวก่อนตอนนี้ เกมนี้มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่เวลาถ้าเกิดโดนซอมบี้ลุมเยอะๆเนี่ย เลือดมันลดฮวบเลยนะ ต้องระวังให้ดี ตรงนี้มีพยาบาล โอเคพอดี กล่องนี้อะไร ร้อยนัด เอาหมด
Do some real damage.
ตรงนี้ลูกโม่เหรอ เอามา
Bit rusty, but it'll do.
เราใส่ skin ด้วยนะ เป็นลูกโม่แบบเก็บเสียงนะครับ ไป มีอะไรไหม เคลียร์ โอเค เปิดตรงนี้ มีรูปอะไรด้วยเนี่ย พระสันตะปาปาปะเนี่ย เอ้ ย
Multiple sentry guns!
เอาอีกแล้ว
Far side of the room.
จะทำยังไงกับไอ้เครื่องพวกนี้ดิ วิ่งหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล แบบดิจิตอล โอเค ได้อยู่ เสียเลือดนิดหน่อย ปิดให้หมดก่อน ให้มันเป็นพวกเราอะนะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเปิด เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดเลย เพราะว่า
Please be lucky.
มันมีตัวทันยิงอยู่นะ มีอะไรมั่ง อ๋อ สตันกันทั้งนั้นเลยเหรอ โอเค ก็ยังดี มาแล้วครับ เสียงซอมบี้มาแล้วครับ มากันแล้วครับ มาเลยครับ
Give me a sec!
โอ้ลูกโม่นี่แรงอยู่นะ แต่ว่า reload ช้ามาก เฮ้ย โอ้โห หลังมา งั้นไปแล้ว แต่แบบค่อยๆยิงซะหน่อย มาเพื่อน เรานำเองตามมา โหแหลบมันกว้างมากเลยแฮะ ล่วงไปซะ
Nobody does creepy like the Soviets.
ล่วง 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 จะว่าไปยังไม่เจอไวรัสเลยนะคุณผู้ชม หมดหวังแล้วมั้งเนี่ย ไอตัวกรีด ตัวกรีดมันอยู่ด้านล่างอ่ะ ทำไงอ่ะ เราจะมองเห็นยังไงอ่ะ ทางนี้ยิงได้ปะ
Screamer!
ผมกำลังจะยิงอยู่เนี่ย มันอยู่ด้านเนี้ย มันยิงไม่ได้อ่ะ โอเค ผมวิ่งลงแล้วกัน โห มันกวนมากเลยนะ ตัวนี้ คือมันแบบมาเกิดทีหลังเราไง เราขึ้นไปแล้วอ่ะ ใครโดนระเบิดพีชีพ ไปเร็วเพื่อน เยอะ เยอะจัดเลย ช็อตก่อน ไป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  อยู่ไม่ได้แล้ว เหลือหกนัด ในรังเพลิงอะนะ แล้วก็สำรองอีกหกนัด อ้าว เต็มหน้าเลย เพื่อนช่วยด้วย เรามี skill ลุก นี่อ่ะ ถีบมันซะ มีตัวไหน เนียนไหม เนียนไหมแถวนี้ โอ้โห นี่มันฉากใน World War Z เลยนี่นะ ในภาพยนตร์นะ ที่แบบว่าวิ่งผ่าน ไม่ spoil ดีกว่า ไม่เอา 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 ให้คุณผู้ชมไปดูกันเอง
Who's in here?
จะได้อินนะ ตรงนี้มีเลือดอ่ะฮิวก่อน ก็มันต่อจากในหนังอะนะ
Ah.
ถ้าไปดูหนังมาก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเค แต่เล่นเอามันก็สนุก ละ
You know this door is made of glass?
เปิดแล้วครับ
It's not the door that could stop them.
ลมควัน เลยเออ ดีเหมือนกันนะเนี่ย มันเอาหัวโขกกันใหญ่เลยคุณผู้ชมดูดิ
Testing lab.
อันนี้ที่เราลมควันนี่น่าจะเป็นพวกไอ้นี่ปะ
They were doing their job.
เป็นแบบยารักษาหรือเปล่านะ เนี่ยเหมือนมันสลบไปแล้วอะหรือว่าฆ่ามันก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นยารักษาก็ดีเขาจะได้ไม่ตายอะนะ
That's the mixing chamber. You're nearly there.
โอเคครับ มันเอาหัวโขกดูดิ เอาหัวโขกใหญ่เลยนะ ตัวแตก ไป โอ้เราลงมาลึกมากเลยเนี่ย เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห สังเวียน
Holy
เหมือนจะให้ตีบอสอะไรประมาณนั้นน่ะ ดีนะที่เกมนี้มันไม่มีบอส ต้องเตรียมตัวกันแล้วใช่ไหม
Cathedral of Death.
โอเค มาครับ
Center of the room is a console. Activate it to start the process.
เตรียมตัวเพื่อน เราจะเจองานใหญ่แล้ว เก็บอะไรได้เอาให้หมด ตอนนี้มีลูกซองจำไว้
Some defenses.
โอเค automatic เราจะไว้กลางๆดีกว่านะ อันแน่ hunter เราจะไว้แบบใกล้ๆกันนะ เราจะได้มองเห็นนะครับ เวลากระสุนมันหมดนะนะ
Loaded and set.
มันจะขึ้นไปสีเหลืองๆ
Please be lucky.
ผมเปลี่ยนเป็นปืนคิดแล้วกัน
I'll take what I can.
ปืนคิดสีทอง เรามี skin ปืนนะนะ มา
Start the process.
มันมากันแล้วเหรอ นี่แบบยังไม่เริ่มเลยนะ มันเอากันแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอหาของแป๊บ จะได้กันกันซะ แต่ว่าเราไม่เจอไอ้นี่แล้วนะคุณผู้ชมไวรัสอะ สงสัยจะหมดหวัง อาร์ พี จี มา โอเค เอาให้ผ่านก่อนก็พอ บูมาบู หน้าหงายครับบู ช็อต แล้วฟันครับ มานี่ตีหน้าซะ เนี่ยแป๊บเดียวกระสุนหมดแล้ว อยู่ไหน Screamer ตัวกรีด ตายยัง โอเคผมเริ่มเลยแล้วกันนะ เพราะว่าถ้ารอก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
Five reactors must be combined in the correct order to produce the agent.
มา ตายยัง
I will tell
อุ้ยมันร่วงมาจากไหนกันเนี่ย
open and when.
โอ้โห มากันแล้ว
You must follow my instructions exactly.
มา ปืนคิดนี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ย ก็เล่น อุ้ย เต็มหน้า ตกใจหมด โอ้ มากันเพียบ มากันเพียบ ไหน กระสุนยังไม่หมดนะ หันยิงโอเค
Meat sacks don't stand a chance.
เรามีปืนสตันอยู่ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย เยอะจัดเลย มาดิครับ กระสุนหมดแล้วตัวนี้ เติมก่อนเติม วิ่งมากันแล้วคุณผู้ชม เอา อาร์ พี จี มาแล้วยิงบึ้ม เรียบร้อย ลูกซองมา วิ่งมากันแล้วมากันแล้ว ยิงก่อน ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น เอามันเลยเพื่อน ช่วยกัน ให้ไปทำอะไรเนี่ย ให้ไป Active โอเค อยู่ตรงไหนอะ เขาบอกให้เราไป Active Console ตัว S นะ Console ตัว S น่าจะอยู่ริมนี้หรือเปล่า ดูในแผนที่นะ มันขึ้นส้มๆ ตรงนี้ป่ะ ตัว S ตัว S ตัวไหนวะ นี่ไงตัว S โอเค อ๋อ มันไม่ได้โชว์ด้วยนะ คือมันไม่ได้โชว์บอกนะครับในแมป เราจะต้องวิ่งหาเอง ตัว S เสร็จแล้วไงต่อ ไอ้พวกนี้มันมากันเรื่อยๆแน่นอนอย่างเงี้ย ยังไม่มีทางหมด แน่นอนอันนี้ ก็มาดิครับ ต่อไปตัวอะไรอะคอนโซลต้องคอยอ่านนะ งงงนิดนึง ต่อไปคอนโซล ซี วัน ครับ ซี วัน ซี หนึ่ง อยู่ไหนอะ ต้องวิ่งหาใช่ไหมเนี่ย ยังไงทางซ้ายเจอแล้ว คือพวกนี้มันมาไม่หมดอ่ะคุณผู้ชม เราต้องรีบ เอาแล้วเพื่อนโดนแล้ว ขอเปิดก่อน โอเค เปิดได้ปะเนี่ย ไม่ทันเหรอ อะไรกันครับเนี่ย เยอะ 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 ช็อตก่อน ช็อต ผมขอเปิดแป๊บนึง โอเค เปิดแล้ว เอาอีกแล้ว แต่ดีนะที่เรามี skill ลุกนะครับ มันก็เลยไม่เท่าไหร่พวกนี้ ตัวกรีดกรีดเหรอครับ นัดเดียวร่วง ไปเร็วไปเร็วเพื่อน อ้าวหมดหมด ช็อต เติมกระสุนก่อน อุ้ยวิกฤตแล้วคุณผู้ชมกระสุนหมดเดี๋ยวก่อน ยังไม่มีเวลาเติม เติมก่อน โอเค reload ที่เรียบร้อย ต่อไปคอนโซล ซี สอง ครับ คอนโซล ซี สอง ต่อไป เอาอีกแล้ว ลุกลุกเร็วลุกลุกโอเค ลุก ฮิวด่วนเลย ชักจะแดงและขอบจอ หาคอนโซล ซี สอง ครับ โอ้ยมันมากันใหญ่แล้วคุณผู้ชม เอาก่อน ตรงนี้ โอ้โห ปีนกันใหญ่เลยนะ สงสัยจะหิวพวกนี้ ไหนคอนโซล ซี สอง นี่ไง โอเค เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีเลือด เอา ร้อยนัด เอา เอาหมด reload ได้พร้อมลูกโม่ ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น ตรงนี้มีแก๊สอยู่ ไม่ให้ขึ้น ลงไป โอ้ อย่างเท่คุณผู้ชมลูกโม่ มันเป็น skin ปืนอะนะ สีทอง ทั้งเก็บเสียง ทั้งมีนี่ด้วยนะ มีเลเซอร์ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัวแต่ชมปืน โดน โดน โดนแล้ว โดนแล้ว มัวแต่พูดเยอะ ไป ต่อไปเป็นคอนโซล เค หนึ่ง ครับ เค หนึ่ง เค หนึ่ง เค หนึ่ง เค วัน ทำไมมันเหมือนมวยเลยนะ เค วัน จะว่าไปเราเติมอันนี้ก่อนดีกว่า ใจเย็น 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 ช็อต ช็อต ช็อตก่อน ช็อต ช็อตก่อน ร้อยนัด กาด ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ทางซ้ายนี่ก็มา เอามันเลยเพื่อน เอามันเลย เราไปหาคอนโซลก่อน เค วัน ครับ เค วัน ผมรู้แล้วมันอยู่ไหนนะ นี่ไง นี่ไง โอเค เรียบร้อย ผมฮิวเลือดก่อนนะ มาเร็วเพื่อน ป้อมปืนกระสุนหมด แป๊บนึง มา เติมให้ พวกนี้มันขึ้นมาเนี่ย เอาร้อยนัดมายิง อ้าว หมดแหละ ปืนคิดต่อ อุ้ย ยุ่งอย่ายุ่ง เสียงตัวระเบิด เอาแล้วเพื่อน บึ้ม ขอโทษนะเพื่อน มันต้องยิงอ่ะ โอเค ต่อไปเป็น เค ทู ครับ เค ทู เค ทู แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ A ไม่ใช่ครับ ใครกรีดตัวกรีด ยิงไกลๆโดนไหม โอเคล่วงไปแล้ว เค ทู คุณผู้ชม เค ทู อยู่ไหนอ่ะ ไม่เจออ่ะ หาก่อนหาก่อน ตรงนี้กระสุนหมด เติมก่อน เราต้องวิ่งเป็นวงกลมนะมั้งเนี่ย ว่าเราไม่รู้ด่านนะนะ ผมรู้แล้วว่า เค ทู มันอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ป่ะ โอเคเจอแล้ว เปิด เติมสตันกันก่อน โอ้โห มันดักหน้า สตัน อย่ามายุ่ง นี่ไงเหยียบ เหยียบซะ เหยียบซะ หมดยัง เหมือนจะครบแล้วนะ โอเค ต้องไปแล้วช็อต ไปแล้วเพื่อน แล้วเราก็ทำการยิง missile นะครับ โอเค เรียบร้อยคุณผู้ชมผ่านแล้ว อุ้ยลุ้นมากเลย ยิง missile เลย ทำลายพวกซอมบี้ให้หมดเมือง
To expose a nerve agent into Moscow.
เป็นการ แบบลมควันมันนะนะ
Thanks to you, in six months it will be safe to take our city back.
ปล่อย ไอตัวแก้ พิษเนี่ย ออกไปข้างนอกนะ ทำให้ซอมบี้มันหายไปซอมบี้ โอเค เรียบร้อย คือมันก็ยากนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ด่านนะครับ ต้องวิ่งหาเอานะ ทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะ มาเวล up แล้ว ผมว่า part หน้าเราเวลตันแน่นอนเลยนะ สายนี้นะ สำหรับสาย slasher นะ สายฟันนะครับ ก็ part นี้ใช้ลูกโม่ไปเยอะอยู่นะ แล้วก็ลูกซองคู่ ลูกซองลูกประคำอะนะ up แล้ว แล้วก็ไม่เจอไวรัสด้วย อดเลย แล้วก็เดี๋ยว part หน้านะ จะเป็น part สุดท้ายนะครับ ของเมือง moscow นะ กับกลุ่มผู้รอดชีวิตนี้นะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะ ว่าจะหนีรอดออกไปจากเมือง moscow ได้สำเร็จหรือเปล่านะ ครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย